1 2ปล่อย ทังสเตนอยู่ที่ชิ้นงานอยู่ที่งานนะครับ ลักษณะงาน ถ้างานต่อชนอย่างนี้ปลายเราไม่ต้องปรับ ออกมากก็คือเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะปรับระดับไหน
ประมาณไหน
เวลาที่เราตั้งหัว เราต้องตั้งประมาณ 65-75 องศา
องศา
ถ้าเรานอนมากมันจะเป่าออกไม่ยิงลงชิ้นงานนะครับ เรากดตั้งขึ้นประมาณ 65-75 องศา เข็มก็ประมาณนี้2 มิลยิง 5 ถุง
2 มิลเนาะ
1 2ปล่อยเห็นไหม นับจังหวะที่ผมกดไว้ในใจเด้อแล้วก็ตามนี้เลย ค้างไว้ก่อน
ครับ เอาไว้ก่อน
เห็นไหมสีมันก็จะ
จะสวย
หัวท้ายสีเดียวกัน ถ้าเรายกเลยดูนะ ถ้าเราผิดประเภทผิดหลักการ เรายกเลย นะจะมีเห็นไหมเหมือน
อ๋อ
ตามมุด
ครับเป็นจุด
ใช่ เติมลวดนะครับวิธีการเติมลวด การเติมลวด เอาไปเห็นไหม แนบเลย10 องศา เอาปลายทังสเตน เล็งที่ปลายลวดเติมนะครับแล้วก็แตะ ประคองให้มันอยู่ในแนวนะครับประคองลวดให้มันอยู่ในแนว เห็นไหมครับ ให้ลวดมันตามเรานะ
ต้องดึงลวดน้ำบ่
ประคองให้มันอยู่ในแนวยัดนิดนึง มองเห็นไหม
ต้องเสียงคนข้างนี้
ปึ๊บยัดเข้าไปหน่อยนึง ถ้ายัดมากมันจะเป็นก้อนครับ ท้ายเอาออกนะครับ ก็จะนูน
อืม ว่ามันใส่ได้บ่นี่ไงเจ้า
เอาตัวนี้
ใส่บ่ได้เนี่ย